สวัสดีครับ ผมหม่อมถนัดหิวนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่งานครัวคุณต๋อยยกทัพ นะครับ บุกเซ็นทรัลจันทบุรีนะครับ วันที่ 21 เมษายนถึง 1 พฤษภาคมนะครับ นี่ครับ ก็คือเกี๊ยวหมูนะครับ
เอาเล็กให้น้องอันหนึงก็ได้ค่ะ
เอาเลยครับ นี่แหละครับ
นางอยากกินทุกอย่าง เท่าไหร่คะ
กินหอมมากครับ อร่อยครับ อร่อย อร่อยครับ เยี่ยม อร่อยครับ10 เต็ม 10คะแนนตัวฉันเกิดมาเป็นหนุ่มสุพรรณต้องมากินตุ๊บตับ ครับโรตีกรอบ ก็เอา
มีโรตีกรอบโรตีหนานุ่มแล้วก็โรตีมะพร้าวอ่อนครับ
รสอร่อย กรอบนะครับโว้ว นี่ครับผมก็ได้มาแล้วโห เต็มมืออ่ะโห เนี่ยปิ่นมณีปลา
ใหญ่100ค่ะ เอามา4 ชิ้นใช่ไหมคะ
อร่อยมาก กรอบมาก กรอบมาก อร่อย จิ้มนมย่างเมืองตรัง นี่ครับกินกับน้ำจิ้มช่ำๆหมูย่างหมูกรอบช่ำๆ ช่ำช่ำคำแรกเลยครับ เยี่ยม อร่อย นี่คือหมูกระด้งเบคอนทอดน้ำปลานี่เบคอนหรือหมูครับ
อะไรครับ
เบคอนหรือหมูครับเนี่ย
หมูครับผมใช้ชิ้นส่วนเบคอนมาทำใช่ครับ
ทำไมเป็นเบ นี่นะครับ
อ๋อ ผมลืมบอก
อร่อยครับ ประเด็นคือร้อง คลิปต่อเลยครับต่อเลยครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงนะคะ
หนึ่ง โอ้โหนี่ครับ อันนี้เป็นขาหมูกรอบ by เชฟเดย์นะครับ โอ้ขาหมูกรอบ by เชฟเดย์ เชฟเดย์กำลังทอดหมูอยู่นะครับ
เชฟเดย์กำลังทอดหมูอยู่นะครับ
สุดยอดครับเอาไปเลย10 เต็ม 10ขอต้อนรับสู่งานครัวคุณต๋อยยกทัพบุกเซ็นทรัลจันทบุรีนะครับวันนี้จะพามากินนี่ครับ ที่ร้านหมูกระด้งเบคอนทอดน้ำปลาครับ ชิมนะครับ
ได้ชิมได้เลย
อร่อยครับ กี่บาทครับเนี่ย
200 บาททุกกล่องเลยค่ะ200 บาททุกกล่อง
ถ้าหน่วย10 บาทกี่บาท
คะ
หน่วย10กี่บาท
หน่วย10ไม่มีค่ะแบบขั้นต่ำ
ครับครับครับ
ว้าว
กินหมูย่างเมืองตรังนะครับ ที่ผมเคยไปกินแล้ววันนั้นนะครับ อร่อยมากเลยหมูย่างมันก็ออกเค็มออกหวาน
เจ้าของร้านนะคะคุยกับเจ้าของร้านได้เลยค่ะ
นะครับร้านเจ๊แมวหมูย่างแดงกรอบเมืองตรังใช่ไหมครับ มันเป็นหมูกรอบปากใต้มันไม่ใช่หมูกรอบทอดเป็นย่าง ย่างอร่อยกว่าทอดใช่ไหมคนใต้เขาบอก
สวัสดีค่ะรับไปไหนคะลูกค้า200 300 400ค่ะ
ตัวไหนครับ
ไอ้จะเป็นกรอบล้วนค่ะ
ตัวคือ
กรอบรวมเครื่องในกรอบหมูแดงค่ะ
ร้อน อันนี้ก็คือซอปูนะครับ ชื่อร้านจรินหนองมน อันนี้มีปูจ๋าด้วยอันนี้ปูจ๋าทอดหรือนึ่งครับ
เจ้าเดี๋ยวทอด
อ๋อ อันนี้ก็มีขอครับ ไม่เอาอะครับ เอาผมเอาจอปูกันเชียง
5 ลูก200
เนี่ยฮะอันนี้กี่บาท
อันนี้200
อันนี้อันไหน40
ลูกละ40
นี่นะ ทอดมันย่างก็มีโหนี่เท่าไหร่ครับ
นั้น60
เอาอะไรครับ เอานี่ก็ได้ นี่ก็ได้
200นะคะ
40นะครับ
ลูกละ40
อ๋อครับ
กล่องนึง
นี่ครับโอ้คนเยอะมากเลยครับ นี่ครับ มากินต่อนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วครับ นี่ครับ นี่นะครับอันนี้คือซอสหมี่
เอาเมนู
ครับซอสหมี่ครับ
จ้า
ขอชิมได้ไหมครับ
ได้ค่ะ เชิญค่ะ
แต่ว่าประเด็นคือกินยากครับ ตอนนี้ว่าถ่ายตอนจบนะครับ ถ่าย vlog ตอนจบ
ไม่จบหรอกไม่จบไม่จบหรอกค่ะ ชิมได้ค่ะ
จบดีครับ
<laughs> อร่อย การันตีความอร่อยจ้า
อร่อยครับ
ค่ะ ทิ้งด้านนี้ลูกคุณค่ะทิ้ง
ครับกินดูเหมือนซอสญี่ปุ่นนะครับ
จ้า
เนี่ยร้านซอสหมี่
ได้เราทำเองนะคะ
ครับ ปีนมณีปลาส้มไว้ก้างนี่ลาบใช่ไหม original นะ
ใช่ค่ะในถาดเลยค่ะพี่ เอาไหนเรานี่ลาบ
ปลาส้ม จะอร่อยนะปลาส้มอ่ะ
ใช่ค่ะ
ทิ้งขยะ
ทิ้งในถุงด้านหน้าเลยค่ะ
รสลาบเลยนะ
อันนั้นจะเป็นรสลาบ
นี่อยู่ที่ร้านไส้กรอกยืนรอนะครับ นี่ครับไส้กรอกยืนรอในไส้กรอกอีสาน
อาหารฝรั่งเศสนะครับ
ฝรั่งเศส
นี่ขายนี่
ฝรั่งเศสก็เป็นไส้อั่วสวีเดนครับ
ทอน10 บาทจ้ะ
กับคู่กับว่านไหลหลงอร่อยมากนี่ว่านไหลหลง
อ๋อ เอาชิมกันนะครับ
ชิมก่อนชิมก่อนชิมก่อน
ไส้อั่วสวีเดนใช่ไหมครับ
อาหารฝรั่งเศส
อ๋อครับ
มีแต่ฝรั่งมาซื้อ
อร่อยนะครับ
อร่อยนะนี่อันนี้ยิ่งอร่อยอร่อย อร่อยมาก
ถึงนะ
จริงๆอร่อยกว่าไส้กรอกอีกลูกค้าบอก
อร่อย
อร่อยจริงๆ ครับ
ตอนนี้อยู่ที่ร้านขนมครกเศรษฐีก้าวหน้ามีบัวลอยด้วยบัวลอยเศรษฐีนะฮะ เดี๋ยวผมเอาบัวลอยได้ไหมบัวลอยใส่ไข่กี่บาท
บัวลอยใส่ไข่60
ผมเอาบัวลอยไม่ใส่ไข่ครับ
เอาใส่ไข่หรือไม่ใส่คะ
เห็นว่า ไม่ใส่ครับ
ไม่ใส่50 บาท
ครับ ถือว่าน่ากินมากเลย ขนมบ้าบินก็น่ากินโอ้โหขนมครกก็น่าโดนจัง ครับตอนนี้จะพามากินนี่ครับ บัวลอยเศรษฐี ขนมครกร้านขนมครกเศรษฐีก้าวหน้าครับและผมก็ได้ซื้อ ไส้กรอกยืนรอนะครับ นี่ครับ บัวลอยกลิ่นหอมเทียน หอมนี่มากเลยครับ นี่ครับแต่ต้องคนก่อนนะ บัวลอยเขาใช้เป็นแป้ง ชิมเลยนะครับบัวลอย ต้องคนก่อน นะครับ อร่อยนะ กลิ่นหอมเทียน